มหาเวทผนึกมารอย่างนั้นเหรอ
จัดไปตี
ใหญ่บ้ามาอีก คนนี้เขาโคตรจะ สุดยอดเลย สำนักชินคาเงะ อาณาเขตแบบย่อ เป็นเด็กที่น่าสนใจจริงๆ อยู่ฝ่ายไหนงั้นเหรอ ฉันก็เลือกอยู่ฝ่ายที่มีเงินนะสิ ฉันเข้าใจแล้วแหละว่าเธอมันโคตรน่ารำคาญเลย วิชาหุ่นฟางปิดปากพอก นั่นน่ะสำหรับผู้ชาย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงแล้ว ถ้าเก่งกาจ แต่ไม่น่ารักก็โดนดูถูก น่าจะเป็น Ultimate Cannon นะ แต่ฉันติดต่อเมกามารุไม่ได้เลย ฉันจะขึ้นเป็นผู้นำตระกูลเซนอินค่ะ ต้องเรียกฉันว่าพี่สาวสิ น้องสาว หมดเวลาพักแล้วนะ